สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมพามาดูคันนี้นะครับ Fortuner 2.4 Leader S นะครับคันนี้ 1,251,000 บาทนะครับ คันนี้แต่งรอส่งมอบนะครับ แต่ว่ายังแต่งไม่เรียบร้อยนะผมพามาดูก่อนว่ารถที่กำลังแต่งนะครับ สวยขนาดไหนนะครับ เมื่อจะแปลงเป็น GR แล้วนะครับ คันนี้นะครับที่ทุกคนเห็นนะครับล้อเป็นล้อเดิมนะครับ 17 นิ้วนะครับ แต่ว่าในเรื่องของหน้ามีการแปลงเป็น GR แล้ว ไฟก็มีการแปลงเป็น GR แล้วเรียบร้อยนะครับ แบบนี้เลยนะครับ สีเดิมของเจ้าตัว Fortuner 2.4 S นะครับ คันนี้ก็จะเป็นสีขาวมุกนะครับ ราคา 1,251,000 บาท เครื่องยนต์ 2,400 cc 150 แรงม้านะครับ เกียร์ออโต้ 6 สปีดนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูใกล้ๆนะฮะ ตัวล้ออลอยนะ เป็นล้ออลอย 17 นิ้ว two-tone แบบนี้นะครับนี่ แต่ที่นี่เรามีการอัปเกรดแปลงได้นะครับ เป็น 18 นิ้ว เป็น 20 นิ้วนะครับ เป็นลาย GR เป็นลายแฟชั่นสวยๆ ได้หมดเลยนะครับ ไฟหน้าเราเปลี่ยนเรียบร้อยนะครับ เดิมเป็นไฟหน้าดู ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ LED ธรรมดา อันนี้เป็น Dual Projector นะครับ เป็นแบบก้างปลาสวยๆ เท่ๆ แบบนี้นะครับ ออกจากศูนย์ Toyota KORAT1988 ของเราด้วยนะครับ กระจังด้านหน้าเปลี่ยนเป็น GR หมดนะครับ โลโก้เปลี่ยนเป็นโลโก้แก้วแบบ GR ให้นะครับ เท่มากนะครับนี่เลย ชุดตกแต่งไฟตัดหมอกเป็นแบบเขี้ยวดำเท่ๆแบบนี้นะครับ ในเรื่องของหลังคาดำยังไม่ได้มีการเปลี่ยนนะครับ นี่เป็นหลังคาแบบเดิมนะ สีขาวมุกนะครับ อยู่ในระหว่างการแต่งนั่นเองนะครับสำหรับคันนี้นะ คือแต่งยังไม่เสร็จนั่นเองแต่ผมพามาดูงานก่อนว่า รถที่ยังแต่งไม่เสร็จก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เจ้าตัวด้านหลังก็นี่ประมาณนี้เลยนะครับ ด้านหลังแปลงเป็น GR เรียบร้อยนะครับ เมื่อมีการแต่งหน้าแล้วข้างหลังเราก็เปลี่ยนเหมือนกันครับเป็น GR นะ สเกิร์ตกันชนด้านท้ายเป็นสีดำแบบ GR แบบนี้นะครับ ติดแผ่นเพจ GR เข้าไปสวยๆแบบนี้นะ คันนี้เดิมๆนะเขาเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ยังไม่มีเรื่องของฝาท้ายไฟฟ้านะครับ ล้ออลอยก็เป็นล้ออลอยแค่ 17 นิ้วนะครับนี่ ก็ประมาณนี้นะครับ เป็นรถราคาประหยัดเนาะ เบาะข้างในเป็นเบาะผ้านะครับ แต่ทุกอย่างที่พูดมาก็คือสามารถเปลี่ยนเป็นเบาะหนังได้นะครับ เรื่องของเบาะหลังคาเนี่ยสีขาวมุกทำเป็นสี two-tone ทำเป็นสีดำเงาให้นะครับพ่นสีที่ศูนย์ซ่อมสีเรานะครับ ที่ศูนย์โตโยต้าของเราเมื่อจับประตูเนี่ย เป็นสีเดียวกับตัวรถก็สามารถทำเป็นสีดำเงาให้ได้นะครับ ลูกค้าท่านใดที่ชอบนะครับ รถแต่งสวยออกจากศูนย์นะครับ ติดต่อเซลล์เสน่ห์ได้เลยนะครับ Leader S 1,251,000 บาท สีขาวมุก สามารถอัปเกรดเป็นตัว GR ราคา1.9 ล้านได้นะครับ เปลี่ยนล้อ เปลี่ยนหน้า เปลี่ยนท้าย เปลี่ยนเบาะหนังได้นะครับ ฝาท้ายเป็นแบบธรรมดาก็เปลี่ยนเป็นฝาท้ายไฟฟ้าได้นะครับ นี่พามาดูงานเดี๋ยวถ้ารถแต่งเสร็จยังไงผมมารีวิวให้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ขอบคุณทุกคนนะครับที่มารับชมคลิปนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ ผมจะมีรถแต่งมาให้ทุกท่านดูหลายคันนะครับ มาดูเรื่อยๆนะฮะก็ถ้าชอบคันนี้ติดต่อเข้ามาครับ 0807989003 รอดูแลทุกท่านนะครับ